คุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนเขาถึงประสบความสำเร็จมาก ๆ ในการลงทุน แต่ทำไมเอ่อคนส่วนใหญ่ถึงดูเหมือนจะไปไม่รอดในตลาดหุ้น แล้วเส้นแบ่งจริง ๆ เนี่ย ระหว่างคำว่านักลงทุนกับนักเก็งกำไรมันคือตรงไหนกันแน่คะ
ครับ
แล้วไอ้ระบบตลาดหุ้นที่เราช่วยเชื่อกันว่าจะช่วยสร้างความมั่งคั่งเนี่ยทำไมทำไมบางทีมันดูเหมือนขัดขัดๆกับผลประโยชน์ของคนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆจังเลยคะ
อืมคำถามนี้สำคัญมากเลยครับ เป็นสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้แหละครับ คือการคุยของเราเนี่ยจะอิงจากการคิดสำคัญในหนังสือที่แบบหายากมากนะ แต่ทรงอิทธิพลสุดๆ
เล่มไหนคะเนี่ย
ชื่อ Margin of Safety ครับ หรือแปลไทยก็ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย เขียนโดย Seth A. Klarman ซึ่งเป็นนักลงทุนที่เก่งมากๆ คนหนึ่งเลยนะครับ
อ๋อ เคยได้ยินชื่อค่ะ แต่หาอ่านยากจริง
ใช่ครับ หายากมาก แล้วก็นักลงทุนสาย วี ไอ หรือเน้นคุณค่าเนี่ยเขาถือเป็นคัมภีร์กันเลยทีเดียว
ๆ งั้นเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ไปเลยนะคะ ว่านักลงทุนกับนักเก็งกำไรเนี่ยต่างกันยังไงจริง ๆ แล้วก็พยายามจะมองให้ทะลุไปถึงเอ่อธรรมชาติจริง ๆ ของสิ่งที่เรียกว่า Wall Street หรือระบบตลาดทุน ว่ามันมีผลประโยชน์อะไรที่อาจจะไม่ได้ตรงกับนักลงทุนรายย่อยอย่างเราเสมอไปหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ก็จะตามแนวคิดของคลาแมนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะแยกยังไงดีระหว่างลงทุนกับเก็งกำไร อยากชวนให้ลองนึกภาพตามนิดนึงนะคะ สมมติเราจะกดซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ย ในใจเราตอนนั้นนะคะ เราคิดว่าเรากำลังซื้อความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของธุรกิจนั้นจริง ๆ หรือเราแค่กำลังซื้อกระดาษใบหนึ่งที่หวังว่าเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อต่อแพงขึ้นไปอีกในเร็วๆนี้
ครับ การตอบคำถามนี้กับตัวเองแบบซื่อสัตย์ซัดซัดน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ใช่เลยครับคำตอบนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย ตามแนวคิดของคลามานนะคะ นักลงทุน investor เนี่ย คือคนที่มองว่าการซื้อหุ้น ก็เหมือนกับการเข้าไปเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นๆ จริง ๆ เลย
ประมาณนั้นเลยครับ เขาจะใช้เวลาใช้ความพยายามทำความเข้าใจธุรกิจจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ รายได้กำไร กระแสเงินสด เขาแข่งขันกับใครได้บ้าง แบรนด์แข็งแรงไหม ผู้บริหารเก่งหรือเปล่า แล้วเขาจะตัดสินใจซื้อก็ต่อเมื่อเขาประเมินแล้วว่า ราคาในตลาดตอนนั้นน่ะมันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจที่ควรจะเป็นมากๆ มีส่วนเผื่อเยอะ
คือโฟกัสที่ตัวธุรกิจที่เนื้อแท้ของมันไม่ใช่แค่ตัวเลขราคาที่วิ่งไปวิ่งมา
ชัดเจนครับ ในทางกลับกันเลยนะครับ นักเก็งกำไร speculator อันนี้แทบจะไม่ได้สนพื้นฐานธุรกิจเท่าไหร่เลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ความสนใจหลักของเขาพุ่งไปที่ราคาล้วนๆเลย การเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้นๆ พยายามเดาทางราคาจากอะไร จากอารมณ์คนในตลาด จากข่าว จากกราฟเทคนิค หรือบางทีก็แค่ความรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะขึ้นหรือน่าจะลง โดยที่อาจจะไม่ได้สนเลยว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจข้างหลังหุ้นตัวนั้นมันดีไม่ดีกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า
ฟังดูเหมือนขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยความโลภความกลัวอะไรแบบนี้
ใช่ครับ บ่อยครั้งเลยครับที่การตัดสินใจมาจากความโลภกลัวตกรถ หรือ FOMO ที่เขาเรียกกัน มากกว่าการวิเคราะห์เหตุผลจริง
มีเรื่องเล่าเปรียบเทียบอันหนึงในหนังสือที่ดิฉันว่ามันเห็นภาพมากเลยค่ะ คลามันเขาเล่าเรื่องการค้าปลากระป๋อง
ๆ อ๋อ เรื่องนี้คลาสสิกมากครับ
ใช่ไหมคะ คือลองนึกภาพตามนะคะ มีพ่อค้าคนหนึ่งไปซื้อปลากระป๋องมาเยอะเลย แล้วก็เอามาขายต่อเพื่อนบวกกำไรนิดหน่อย เพื่อนคนนั้นก็คิดว่า เฮ้ย น่าจะขายต่อได้อีก ก็ซื้อไว้ แล้วก็ไปหาคนอื่นมาซื้อต่อ แพงขึ้นไปอีก
ครับ ซื้อขายเปลี่ยนมือกันไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ ราคาปลากระป๋องก็สูงขึ้นสูงขึ้น ทุกคนที่เข้ามาซื้อก็หวังเหมือนกันหมดเลย คือ ขายต่อให้คนต่อไปแพงกว่าเดิม
ๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไร
ใช่ค่ะ ไม่มีใครคิดจะเปิดดูเลยว่าข้างในมีปลาไหม หรือปลาเน่าหรือยัง คือซื้อขายกระป๋องไม่ใช่ปลาข้างใน
อืม จนกระทั่ง
จนกระทั่งตลาดเริ่มซาซา หาคนซื้อต่อยากขึ้น มีพ่อค้าคนสุดท้ายที่ติดดอยปลากระป๋องล็อตใหญ่ไว้ในมือ แล้วสงสัยหรืออาจจะหิวก็เลยลองเปิดดู
แล้วไงครับ
ปรากฏว่าปลาข้างในเน่าหมดแล้ว
โอ้โห
เขาก็ตกใจโกรธมาก รีบกลับไปโวยคนที่ขายให้ แต่เดาได้ไหมคะว่าได้คำตอบว่าอะไร
เอ่อ เดาว่าคงบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้หรือเปล่าครับ
คนขายตอบหน้าตาเฉยเลยค่ะว่า โถยใครๆก็รู้ ปลากระป๋องพวกนี้มันไม่ได้มีไว้กิน มันมีไว้ซื้อซื้อขายขายเก็งกำไรกันโว้ย
<laughs> โอ้โห เจ็บแต่จริงนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนภาพการเก็งกำไรได้แบบชัดมาก คือสนแต่การเปลี่ยนมือ หวังว่าจะมีคนโง่กว่าหรือ greater fool มารับช่วงต่อในราคาที่สูงขึ้นไปอีก โดยไม่สนมูลค่าที่แท้จริงเลย
ครับ ซึ่งสุดท้ายมันก็มักจะจบแบบฟองสบู่แตก คนที่เข้ามาคนสุดท้ายก็เจ็บหนักไป
แล้วอะไรล่ะคะ ที่ทำให้นักลงทุนจริง ๆ เขาต่างออกไปแล้วก็อยู่รอดได้ในระยะยาว
คลาแมนเขาเน้นมาก ๆ เลยครับ เรื่องของวินัยกับการควบคุมอารมณ์
วินัยกับอารมณ์
ครับ คือนักลงทุนที่เก่ง ๆ เนี่ย เขาต้องต้านทานแรงกดดันทางอารมณ์ในตลาดให้ได้ คือไม่โลภจนไล่ซื้อตามคนอื่นตอนตลาดบูมบูม แล้วก็ไม่กลัวจนเทขายหุ้นดีๆ ทิ้งตอนตลาดตกต่ำ
อ๋อ คือต้องนิ่งให้ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ต้องมีวินัยยึดหลักการตัวเองให้มั่น ถึงแม้คนส่วนใหญ่เขาจะทำตรงข้ามก็ตาม
เรื่องอารมณ์นี่สำคัญจริง ๆ นะคะ มันก็น่าจะเชื่อมกับอีกคอนเซปต์ที่คลาสสิกมาก ๆ อย่างเรื่อง Mister Market หรือนายตลาดที่เบนจามินแกรแฮมอาจารย์ของวอร์เรน บัฟเฟตเคยพูดไว้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ เชื่อมกันพอดีเลย แกรแฮมเขาเปรียบตลาดหุ้นเหมือนเรามีหุ้นส่วนธุรกิจคนหนึ่ง ชื่อ Mister Market
หุ้นส่วน
ครับ แต่เป็นหุ้นส่วนที่นิสัยแปลกมาก คืออารมณ์แปรปรวนสุดขีดเลย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย วันไหนอารมณ์ดีมากๆนะครับ จะมาเคาะประตูบ้านเลย เสนอขอซื้อหุ้นส่วนของเราคืนไปในราคาแพงลิ่ว แพงกว่าที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นอีก
โหดีจัง
แต่พออีกวันหนึ่งเขาอาจจะซึมเศร้า มองโลกแง่ร้ายสุดๆ มาเคาะประตูอีก คราวนี้กลับมาเสนอขายหุ้นส่วนของเขาให้เราในราคาที่แบบถูกเหมือนให้เปล่าเลย ถูกจนไม่น่าเชื่อ
โอ้โห คนแบบนี้คบยากนะคะเนี่ย
ฮ่าฮ่าใช่ครับ แต่ประเด็นคือกราแฮมกับคลาแมนบอกว่า หน้าที่ของนักลงทุนฉลาดฉลาดคืออะไร ไม่ใช่ไปนั่งเดาอารมณ์ Mister Market นะครับ
แล้วคืออะไรคะ
คือการใช้ประโยชน์จากอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของเขาเนี่ยแหละครับ วันไหนเขาซึมมาเสนอขายหุ้นดีๆ ให้เราถูกๆ ต่ำกว่ามูลค่าจริงมากๆ เราก็ควรซื้อเพิ่ม แต่วันไหนเขาคึกคักผิดปกติ มาเสนอซื้อหุ้นเราแพงเว่อร์ๆเราก็อาจจะขายทำกำไรให้เขาไป เราควรจะมอง Mister Market เป็นเหมือนคนรับใช้ ไม่ใช่เจ้านายที่ชี้นำเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้ประโยชน์จากความผันผวนของเขา แทนที่จะเป็นเหยื่อซะเอง
ถูกต้องครับ ซึ่งมันตรงข้ามเลยกับนักลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ที่มักจะตกเป็นทาสอารมณ์ตัวเอง ปล่อยให้ Mister Market ชี้นำ
ก็คือพอตลาดขึ้นดีใจก็แห่ซื้อตาม กลัวตกรถ ทั้งๆที่มันอาจจะแพงไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพอตลาดลง เศร้า สิ้นหวัง ก็เทขายทุกอย่างทิ้ง เพราะความกลัว ทั้งๆที่มันอาจจะถูกมากๆ
ครับ ทำแบบนี้ซ้ำๆ ก็มีแต่จะขาดทุนไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นการฝึกตัวเองให้มีวินัย รู้ทันอารมณ์ตัวเอง แล้วก็แยกให้ออกเด็ดขาดว่าที่เราทำอยู่เนี่ย มันคือลงทุนหรือเก็งกำไร อันนี้คือพื้นฐานสำคัญสุดๆ เลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในระยะยาว
ใช่เลยครับสำคัญมากๆครับ
โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะคะ เรื่องนักลงทุนกับนักเก็งกำไร แล้วก็เรื่องอารมณ์ ทีนี้เราลองมาดูสนามแข่งขันที่เราต้องลงไปเล่นกันจริง ๆ บ้างดีกว่าค่ะ ก็คือตลาดหุ้น หรือที่ในหนังสือเขาเรียกรวมๆว่า Wall Street ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงแค่ถนนในนิวยอร์กนะคะ แต่หมายถึงทั้งระบบเลย พวกสถาบันการเงิน โบรกเกอร์ บลจ นักวิเคราะห์ วาณิชยธนกิจอะไรพวกนี้
ครับ ระบบนิเวศทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะเชื่อนะคะ ว่ากลไกต่างๆของ Wall Street เนี่ยเขาสร้างมาเพื่อช่วยนักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆ ให้สำเร็จ แต่คลอมื่นเขากลับมองต่างออกไปเลย มุมมองเขาท้าทายมาก
ใช่ครับ นี่เป็นอีกบทที่สำคัญมาก ๆ ใน Margin of Safety เลย คือคลามันชี้ให้เห็นตรง ๆ เลยนะครับว่า โดยโครงสร้างโดยแรงจูงใจเนี่ย ผลประโยชน์ของ Wall Street กับผลประโยชน์ของนักลงทุนรายย่อยนั้น มันมีแนวโน้มที่จะสวนทางกันอยู่เสมอ
สวนทางกันเลยเหรอคะ แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ เขาใช้คำว่า inherently conflicted เลย คือมันขัดแย้งกันโดยธรรมชาติ ไม่ได้แปลว่าทุกคนใน Wall Street เขาตั้งใจจะเอาเปรียบเรานะครับ แต่มันเป็นผลมาจากโครงสร้างธุรกิจ วิธีที่เขาได้เงินเป็นหลัก
น่าสนใจค่ะที่ว่าสวนทางกันโดยโครงสร้างเนี่ย มันเป็นยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ คลามันชี้ให้เห็นหลายประเด็นเลยนะ ประเด็นแรกที่ชัดสุดๆเลย คือ Wall Street ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำเงินจากค่าธรรมเนียม ค่าคอมมิชชั่น ไม่ใช่จากกำไรที่เราได้โดยตรง
อ๋อ
นึกภาพโบรกเกอร์ที่เราใช้บริการนะครับ รายได้หลักเข้ามาจากไหน ก็ค่าคอมมิชชั่นแบบครั้งที่เรากดซื้อหรือขายหุ้น
ใช่ค่ะ ซื้อขายที่ไรก็เสียค่าคอมตลอด หรืออย่างบลจบริษัทจัดการกองทุนรวมที่เราซื้อๆกันอยู่เนี่ย รายได้หลักเขาก็มาจากค่าธรรมเนียมจัดการหรือ management fee ใช่ไหมคะ ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากขนาดกองทุนหรือ เอ ยู เอ็ม
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ผูกกับผลงานกองทุนโดยตรงเสมอไป แปลว่าสิ่งที่เขาเน้นที่สุดก็คือ พยายามทำให้กองทุนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ระดมเงินเยอะๆ ออกกองทุนใหม่ๆ ทำการตลาดเก่งๆ
ใช่ครับ ซึ่งบางทีการเน้นแต่ขนาดกองทุนให้ใหญ่เขาว่าเนี่ยอาจจะทำให้บริหารยากขึ้นจนทำผลตอบแทนได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือบางทีก็เน้นแต่การตลาดมากกว่าจะทำผลตอบแทนจริง ๆ ให้คนถือหน่วย
อืม นั่นคือแรงจูงใจจากค่าธรรมเนียมนะคะ
ครับ ทีนี้ประเด็นที่ สอง ที่คลามันชี้ให้เห็นคือ Wall Street เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีอคติในเชิงบวก bullish bias อยู่ตลอดเวลา
อคติเชิงบวก ยังไงคะ
เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ มีแต่แนะนำซื้อ buy หรืออย่างมากก็ถือ hold แต่เราแทบไม่เห็นคำแนะนำขาย sell แบบจริงจังจังๆเลย
ใช่เลยค่ะ คำแนะนำขายนี่หายากมากจริง ๆ มันเป็นเพราะอะไรเหรอคะ นอกจากเรื่องค่าคอมแล้ว
เป็นคำถามที่ดีครับ เหตุผลสำคัญก็คือ โดยรวมแล้วเนี่ยธุรกิจของ Wall Street มันจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้ดีกว่ามาก ๆ ในภาวะตลาดขาขึ้น หรือ bull market เทียบกับตลาดขาลงหรือ bear market
อ๋อ ตลาดขึ้นเขาได้ประโยชน์มากกว่า
ใช่ครับ อย่างวานิชธนกิจเนี่ยเขาจะได้เงินเยอะมากจากการทำ ไอ พี โอ ช่วยบริษัทเข้าตลาด ซึ่งมันจะทำได้ง่ายทำราคาได้ดีตอนตลาดกระทิง
จริงค่ะ ไอ พี โอ จะมาเยอะตอนตลาดดี
โบรกเกอร์ก็ได้ประโยชน์จากคนซื้อขายคึกคักตอนตลาดขึ้น การสร้างบรรยากาศบวกๆ เชียร์ให้คนมีความหวัง กล้าซื้อหุ้น มันก็เลยสอดคล้องกับผลประโยชน์ทางธุรกิจของเขามากกว่า การออกมาเตือนหรือแนะนำให้ขาย
ๆ ถึงแม้ว่าการมองบวกเกินไปอาจจะทำให้รายย่อยไปซื้อผิดจังหวะ หรือซื้อแพงไปก็ตาม
ถูกต้องครับ มันอาจจะทำให้รายย่อยเสียหายได้ แต่ในภาพรวมมันดีต่อธุรกิจของ Wall Street มากกว่า
ฟังดูเป็นระบบที่เอื้อให้มองโลกสวยเกินจริงเหมือนกันนะคะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่คลามันชี้ให้เห็นเรื่องความขัดแย้งนี้
มีครับ ประเด็นที่ สาม ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกัน คือ Wall Street เก่งมาก ๆ ในการสร้าง และโปรโมทแฟชั่นการลงทุน
Investment fads
ครับ คือเขามีความสามารถ มีทรัพยากรในการสร้างเรื่องราว narrative ที่น่าสนใจ ปั่นกระแส โปรโมทสินทรัพย์ หรือทีมใหม่ๆ ที่ดูเหมือน โอ้โห นี่คือโอกาสรวยเร็วรวยง่าย
พอนึกภาพออกค่ะ อาจจะแบบช่วงที่หุ้น tech บูมมาก ๆ หรือช่วงที่คริปโตร้อนแรง หรือหุ้นประเทศนู้นประเทศนี้ที่กำลังมาแรงอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ Wall Street จะเข้ามาเลย สร้างผลิตภัณฑ์การเงินที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ออกบทวิเคราะห์เชียร์ จัดสัมมนาโปรโมท เพื่อดึงเงินจากรายย่อย ให้ไหลเข้าไปลงทุนในทีมนั้นๆ พร้อมๆกัน
พอคนแห่เข้าไปราคาก็ยิ่งขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ ซึ่งแน่นอน สถาบันการเงินก็ได้ประโยชน์เต็มๆ ทั้งค่าธรรมเนียม ค่าซื้อขาย หรือบางทีเขาอาจจะเข้าไปลงทุนก่อน แล้วพอรายย่อยเข้ามาเยอะๆ ก็ขายทำกำไรออกมา แต่พอแฟชั่นเริ่มซา ความจริงปรากฏ หรือมีเรื่องไม่คาดฝัน ฟองสบู่ก็มักจะแตก
แล้วใครเจ็บคะ
ก็มักจะเป็นนักลงทุนรายย่อยที่เข้ามาตอนท้ายๆ เพราะทนกระแสไม่ไหว กลัวตกรถ โดยที่อาจจะยังไม่เข้าใจความเสี่ยง หรือมูลค่าจริง ๆ ของสิ่งที่ลงทุนด้วยซ้ำ
โห ฟังดูแล้วการลงทุนในตลาดหุ้นนี่มันท้าทายกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ในเมื่อทั้งสภาพแวดล้อม ทั้งผู้เล่นหลักอาจจะไม่ได้อยู่ข้างเราเสมอไป แล้วเราในฐานะรายย่อยควรจะรับมือยังไงดีคะ
นี่คือคำถามสำคัญที่สุดเลยครับ และคำแนะนำของคลามันก็ชัดเจนมาก คือเราต้องปลูกฝังสิ่งที่เรียกว่า ความกังขาอย่างมีเหตุผล
ความกังขาอย่างมีเหตุผล คือต้องขี้สงสัยไว้ก่อนเหรอคะ
ไม่เชิงว่าต้องมองโลกแง่ร้ายนะครับ แต่คือการที่เราต้องรู้จักตั้งคำถามกับข้อมูล คำแนะนำข้อเสนอต่างๆ ที่เราได้รับมาเสมอ
ต้องพยายามทำความเข้าใจเบื้องหลัง ว่าคนที่ให้ข้อมูล หรือสถาบันนั้นๆ เขามีแรงจูงใจอะไร มีผลประโยชน์ทับซ้อน conflict of interest อะไรแฝงอยู่หรือเปล่า
อ๋อ คือให้ตระหนักว่าผลประโยชน์เขากับเราอาจจะไม่ตรงกันก็ได้
ใช่ครับ การตระหนักเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยในการป้องกันตัวเอง
ก็คือต้องคิดวิเคราะห์เยอะขึ้น ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อเลย
ถูกต้องครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่คลาวมันเน้นตลอด ก็คือ เราต้องทำการบ้านด้วยตัวเอง
Do your own homework.
ทำการบ้านเอง
ครับ อย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ อย่าไปเชื่อแค่เคล็ดลับหรือคำแนะนำจากคนอื่น ไม่ว่าเขาจะดูน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตาม เราต้องศึกษาเอง วิเคราะห์เอง ตัดสินใจลงทุนด้วยความเข้าใจและหลักการของเราเอง
แล้วต้องมีวินัยด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ต้องยึดมั่นในหลักการและกลยุทธ์ที่เราวางไว้ อย่าปล่อยให้เสียงรบกวนในตลาด ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือราคาที่ผันผวนระยะสั้น มาทำให้เราไขว้เขวออกนอกทาง การมีสติ เชื่อมั่นในกระบวนการของตัวเองสำคัญสุดๆ ครับ
เอาละค่ะ และนั่นก็คือประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันเข้มข้นเลยนะคะ จากแนวคิดในบทแรก ๆ ของ Margin of Safety ในวันนี้ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญสำคัญที่เราได้คุยกัน ดิฉันคิดว่ามี สอง เรื่องหลักๆ เลยค่ะ
ครับ บทเรียนแรกก็คือ การตระหนักและยึดมั่นในความแตกต่างระหว่างการเป็นนักลงทุนกับนักเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
จงเลือกที่จะเป็นนักลงทุน คือมองการซื้อหุ้นเหมือนซื้อธุรกิจ โฟกัสที่มูลค่าที่แท้จริง ซื้อเมื่อมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเท่านั้น และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ฝึกฝนวินัยและการควบคุมอารมณ์ให้ได้ ต้านทานความโลภความกลัวจากตลาด ใช้ประโยชน์จาก Mister Market อย่าตกเป็นเหยื่อเขา
ค่ะ และบทเรียนที่ สอง ก็คือ จงเข้าใจและระมัดระวังธรรมชาติของ Wall Street
ใช่ครับ
ตระหนักเสมอว่าโครงสร้างและแรงจูงใจของผู้เล่นหลัก อาจจะไม่ได้ตรงกับผลประโยชน์สูงสุดของเราเสมอไป มีโอกาสเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องติดอาวุธให้ตัวเองด้วยความกังขาอย่างมีเหตุผล รู้จักตั้งคำถามตรวจสอบแรงจูงใจ
และที่สำคัญที่สุดคือทำการบ้าน ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง
อย่าหลงเชื่อหรือไหลตามแฟชั่นการลงทุนง่าย ๆ นะคะ
ครับ การเข้าใจและนำหลักการสองข้อนี้ มันเหมือนสร้างเกราะป้องกันให้เราเลยนะครับ ช่วยให้การลงทุนเราปลอดภัยขึ้น ผิดพลาดน้อยลง แล้วก็เพิ่มโอกาสสร้างความมั่งคั่งที่มั่นคงในระยะยาวได้จริง ๆ ครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ และก่อนจะจบกันวันนี้ ดิฉันอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันนะคะ ในเมื่อเราตระหนักแล้วว่ากลไกของตลาดและผู้เล่นหลักในนั้น อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเราเสมอไป การกลับมาพึ่งพาความรู้ หลักการวินัยและวิจารณญาณของตนเองนั้น มีความสำคัญมากน้อยเพียงใด ในการสร้างความสำเร็จทางการเงินที่แท้จริงและยั่งยืน ในโลกแห่งความเป็นจริง ลองเก็บคำถามนี้นำไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ